อาการของผมครั้งแรกปัญหาของผมครั้งแรกนะครับ ผมเนี่ย กลางคืน ผมเข้าห้องน้ำบ่อยมากบ่อยไม่ต่ำกว่าเจ็ดครั้งหรือสิบครั้งผมเคยนับนะครับ แต่ครั้งแรกผมก็นึกว่าผมเอ๊ะผม เอ่อผมเป็นเบาหวานหรือเปล่าฉี่บ่อยแล้วฉี่ไม่สุด ฉี่ก็ เอ่อไม่หมดนะครับไม่หมดแต่ก็ยืนฉี่นี่นานมากไม่ต่ำกว่าสามนาทีหรือหรือห้านาที คือ ฉี่กระปิดกระปอยครับแล้วก็นอนกำลังจะหลับอีกนิดนึงก็มาฉี่แล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นปีครับ พอฉี่ไม่ออกฉี่ติดขัดแล้วก็ฉี่ไม่สุดนี่ผมเป็น มันบอกไม่ถูกครับเป็นยังไงคือมัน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 ไม่ไม่โล่งครับมันไม่โล่งมันไม่มันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอะไรอย่างนี้นะครับ พอคุณหมอเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆว่าอาการเป็นอย่างนี้คืออาการของอาการเริ่มแรกของการที่ที่จะเป็นต่อมลูกหมากโตอะไรเงี้ยผมก็ โอ้มันใช่แน่เลยมันมันเราแน่เลยที่เป็นอย่างนี้ พอคุณหมอบรรยายจบเสร็จปุ๊บ ผมจับโทรศัพท์มา สั่งคุณหมอทันทีเลยครับทางบริษัทนี้ส่งมาเร็วมากเลยนะครับวันที่ห้าตอนเย็นผมได้รับของผมแกะกินเลยครับเนี่ยผมผมแกะตัวนี้ครับกินเลย วี เอส นี่ครับแล้วก็ผมกินควบคู่กับ วี เอส นะครับตัวนี้ คือผมแกะกินสองเม็ด วี เอส อ่ะ Very Strong นี่สองเม็ดแล้วก็ บี เอส ในสองเม็ดก็เช้าสองเย็นสองครับ กินผ่านไปได้ ห้าวันครับ แต่ห้าวันนี่ผมรู้รู้สึกว่าอาการผมที่มันมัน มันเริ่มตอบโจทย์ครับคือมัน มันมันเปลี่ยนแปลงเลยครับเพราะว่า เวลานอนเนี่ยผมก็จะฉี่ประมาณ ไม่เกินสองครั้งหลังจากห้าวันนะครับสองครั้งสามครั้งทุกวันนี้ผมคืนหนึ่งผมฉี่แค่ครั้งเดียวครับ ทั้งคืนนะครับปกตินี่สิบครั้ง กลางกลางกลางวันนี่ไม่ต้องพูดไม่นับเลยครับผมขับรถไปส่งภรรยาที่นู่นที่นี่นี่ ก็ผมก็จะแวะเข้าห้องน้ำบ่อยๆ และหลังจากกินมาได้ห้าวันนี่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆครับมันยอมรับว่าอาหารที่คุณหมอผลิตมานี่สุดยอดมากๆเลยครับส่วนนกเขาผมนะครับ ผมก็ว่ามันจำศีลแล้วนะครับคือผมดีใจมากเลยผมที่ได้กลับมาเป็นเหมือนสิบแปดอีกครั้งครับจากผมห้าสิบแล้วผมก็เอ๊ะเหมือนเราอายุสิบแปด สิบเก้าอีกครั้งหนึ่งผมก็ดีใจเลยครับดีใจบอกไม่ถูก <laughs> แล้วก็ตัวนี้ผ่านไปหนึ่งขวดเนี่ยฉี่ปกติไม่ปวดแล้วก็ในกระเพาะ ฉี่ผมเนี่ยโล่งพอฉี่สุดปุ๊บมันรู้สึกว่าโล่งมากไม่ไม่มีอาการที่หงุดหงิดไม่มีอาการที่อ่อนเพลียแต่ก่อนนี่คือ นอนไม่หลับนอนไม่อิ่ม มันเพลียแต่หลังจากผมใช้ผลิตภัณฑ์อ่า วี เอส ครับ Very Strong ตัวนี้ไปนะครับผมเลยถูกใจตัวนี้เลยครับก็เหมือนผมอ่าได้กลับมาเป็นสิบแปดอีกครั้งผมเลยชอบมากผมเลยชอบและประทับใจในสิ่งนี้เลยครับผมก็ขอบคุณที่มาให้ผมเจอในสิ่งที่ดีๆแล้วก็ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะเจอ อาหารที่ดีแบบนี้ แต่ก่อนผมไม่เคยเชื่อเรื่องอาหารเสริมนะครับ ผมไม่เคยเชื่อ ผมก็คิดว่า เป็นอาการอะไรก็ต้องไปหาหมอ เป็นอาการอะไรก็ต้องไปหาหมอ ปวดหัวตัวร้อนก็ต้องไปหาหมอ แต่ตอนนี้ผมมากินอาหารเสริมเนี่ย ผมกิน วี เอส ตัวนี้นะครับ ผมประทับใจมากครับ ภรรยาผมก็กินด้วย คุณผู้ชายกินดี ภรรยาผมก็กินด้วย หลังจากไปทำงานหนักๆมาภรรยาผมก็กินด้วยหนึ่งเม็ด แล้วก็ตามด้วย วี บี เอส แล้วก็ออร่าของเขานะครับ ของผู้หญิงครับ แต่ผมก็กินแค่สองตัวครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ้โฮ